ครับผมคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปการพยากรณ์เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับของ สิบสอง ลัคนาราศีนะครับที่ผ่านมาทุกคอมเมนต์นะครับก็ได้ขอขอบพระคุณนะครับบางท่านก็บอกว่าใช้ศัพท์วิชาการเยอะบางท่านก็บอกว่านะครับ ให้ใช้คำว่านะครับน้อยไปผมอ่านทุกคอมเมนต์ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ได้คอมเมนต์เข้ามาเป็นประโยชน์นะครับจะค่อยๆพัฒนาไปนะครับบางคนก็บอกว่าไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับในคลิปแต่พอโทรดูตัวจริงมาเจอตัวจริงกับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก็จะพยายามปรับปรุงให้ ดีขึ้นนะครับของปีใหม่ฟ้าใหม่นะครับแล้วก็ อธิบายบางช่วงนะครับที่เป็นศัพท์วิชาการเพราะบางทีก็ให้ลูกศิษย์ที่ได้ดูคลิปได้มีวิชาความรู้หรือผู้ที่สนใจ ก็จะได้นำวิชาไปประกอบเป็นประโยชน์กับ ช่วยเหลือท่านอื่นๆไปแต่ว่าจะพยายามใช้ศัพท์ให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดเพื่ออยู่ตรงกลางระหว่างทุกคอมเมนต์ จะได้นะครับผมในเรื่องของ การรับชมเนื้อหาที่ดีมีประโยชน์ต่อๆไปขอขอบพระคุณทุกคนนะครับแล้วก็แน่นอนคลิปนี้นะครับก็ต้องเริ่มต้นคลิปก่อนด้วยการขออวยพรให้ทุกคนนะครับเรียกว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยในตลอด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหรือว่าปี มะเส็งตลอดปีและขอให้ทุกคนโชคดีตลอดไปให้ทุกคนร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดนะครับผมแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับจะมาพยากรณ์หรือดวงดาวต่างๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีระยะเวลาอยู่สามดวงนะครับหรือสามตัวหลักๆคือดาวพระพุธย้ายสองรอบและดาวอาทิตย์ย้ายรอบหนึ่งนะครับสำหรับดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมเริ่มตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็จะเข้าสู่ราศีกุมอีกทีหนึ่งนะนะครับในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ใกล้วันวาเลนไทน์เวลาตีสามนาฬิกาสิบสามนาทีแล้วดาวดวงสุดท้ายก็คือดาวพระพุธย้ายอีกรอบหนึ่งเท่ากับเดือนนี้ย้ายสองครั้ง ย้ายอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไรในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถติดตามรับชมแบบละเอียดเจาะลึก ในคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นเนี่ย ในช่วงเวลานี้ผมว่าเรื่องของความรักเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีมีโอกาสที่คนรักจะทำคุณได้ทำงานร่วมกับคนรักมีโอกาสที่นำคนรักมาลงทุนร่วมหุ้นทำงานด้วยกันหรือโสดอยู่มีโอกาสได้เจอคนรักจากการงานที่ทำและแถมการเจอในครั้งนี้ก็มีโอกาสสนับสนุนส่งเสริมการต่อยอดของคุณต่อไปมีโอกาสทำมาหากินค้าขายเพิ่มเติม เรื่องมีคู่และมีเงินก็ได้เพราะตอนนี้เนี่ยดวงดาวส่งผลตำแหน่งเป็นแบบนั้นในขณะเดียวกันเรื่องของงานโอ้โหผมว่าเรื่องของงานอยู่ในจังหวะทิศทางที่ดีเพราะดาวประจำตัวคุณและดาวงานอยู่ในมุมลาภะมีโอกาสทำอะไรค้าขายเกิดกำไรเก็บกำไรได้ไปอย่างดีเผลอๆในช่วงเวลานี้ใครก็ตามที่หากว่าต้องมีเรื่องของเอกสารสัญญาหรือเรื่องคดีความต่างๆถ้าฟ้องร้องยังไงแนวโน้มโอกาสชนะค่อนข้างที่จะสูงเพราะดาวประจำตัวและดาวราหูหนุนนำอยู่ในภพลาภะอยู่ในมุมทิศทางที่ดีเรื่องของงานก็ดีเรื่องของความรักยังคงดีอยู่แต่ในขณะเดียวกันแล้วเรื่องของเงินทองการลงทุนดีไหมโอ้โหดูแล้วจากดวงชะตาเนี่ย ก็ไม่แน่ นะครับเพราะว่าตัวดาวมีทั้งคู่สมพลดาวพระพุธคือเงินทองของคุณเจอดาวพระเสาร์เป็นคู่สมพลเต็มๆอันนี้ผมว่ากำลังวังชาอาจจะได้โปรเจกต์ก้อนหรือเงินก้อนใหญ่หรือเป็นโปรเจกต์ที่ต้องทำการระดมทุนร่วมหุ้นร่วมอะไรกันมาแนวโน้มเดือนนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นของชาวพฤษภแต่มีจุดหนึ่งบางคนอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงเพราะดีทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้ในหลักโหราศาสตร์ระวังเรื่องของความทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว ระวังเรื่องของ บ้านช่องห้องหับถ้าใครดวงไม่ดีอาจจะโดนหนักสุดก็ไล่ที่ไล่ทางแต่ถ้าใครดวงดีหน่อยมีตังมีฐานะผมว่าตัวของคุณเองก็มีโอกาสปรับปรุงต่อเติมบ้านช่องห้องหับในช่วงนี้ไม่งั้นเนี่ยในช่วงนี้อาจจะต้องดูนิดนึงระบบไฟเสียโดนน้ำร้อนลวกโดนเรื่องของ สตาร์ทรถชึ่งระบบแบตเตอรี่มีปัญหามันจะเกิดเรื่องราวระดับนี้สักหน่อยหนึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าต้องเดินทางไกลจริงๆชาวราศีพฤษภอาจจะต้องเช็คเรื่องของระบบไฟกันให้ดีๆสักหน่อยเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของระบบไฟฟ้ายิ่งถ้าใครเป็นใช้รถยนต์ไฟฟ้าช่วงนี้เนี่ยก็เข้าศูนย์บริการสักหน่อยหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมรับมือ ให้มีสตินิดหนึ่งแต่อุบัติเหตุถามว่ามีโอกาสเกิดไหมมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นแต่ไม่ประมาทเป็นดีที่สุด ดังนั้นหากใครจะต้องเดินทางไกลในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ขอให้ตัวของคุณนั้น อาจจะใส่บาตรสวดมนต์นั่งสมาธิสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรหรือระหว่างทางที่เราไปเนี่ยก็ขอให้เทวดาคุ้มครองสักนิดหนึ่งเพราะว่าดาวมุมดาวมันสัมพันธ์กันในช่วงเวลานี้เนี่ยดาวเสาร์ดาวอาทิตย์อยู่ ในเรื่องของ ดวงชะตาสัมพันธ์กับดาวอังคารมันทำมุมตรีโกณต่อการเป็นธาตุลมยิ่งถ้าเกิดขับรถเร็วๆเนี่ยผมว่าอันตรายสำหรับชาวราศีพฤษภก็ขอเป็นบทสรุป ทิ้งท้ายในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ให้ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางเลิกใช้ได้นะ ก็คิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ